จากคำถามที่ว่า
ตั้งแต่ขับเครื่องบินมาเนี่ยเคยมีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นกับตัวเองไหม
หญิงคิดแล้วก็น่าจะเป็นสถานการณ์ตอนนี้แหละค่ะที่หญิงรู้สึกว่าหืมมันก็ระทึกอยู่ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะก็คือตอนนั้นเนี่ยหญิงยังฝึกบินด้วยเครื่องบินลำเล็กอยู่ ถ้าหากว่าใครเป็นนักบินนะคะ เห็นรูปแบบนี้ก็น่าจะคาดเดาได้นะคะว่า ตอนนี้ปัญหาที่หญิงต้องเผชิญอยู่อ่ะก็คือตัวมาตรวัดความเร็วหรือว่า Air Speed Indicator เนี่ยค่ะ มันใช้การไม่ได้
แล้วเครื่องบินนะคะ การที่เรารู้ความเร็วอ่ะมันจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ มันจะไม่เหมือนการขับรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ที่เราไม่ดูความเร็วก็ได้ เพราะเครื่องบินเนี่ยถ้าหากว่าความเร็วน้อยจนเกินไปนะคะ เราก็จะไม่เกาะอากาศค่ะ นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถที่จะบินอยู่ได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่ามีความเร็วที่มากจนเกินไปค่ะ โครงสร้างของเครื่องบินอ่ะมันก็จะเสียหาย นอกจากนี้ก็จะมีผลอะไรต่างๆ ตามมามากมายค่ะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่หญิงรู้สึกว่าตั้งแต่บินมาอันเนี้ยระทึกมากที่สุด